สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็นำก็พอที่จะซื้อได้ไม่แพงเกินไป ความยาวนั้นก็มาตรฐานก็มีส่วนน้อยที่ไม่ถึงสองเมตรนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นปกติของความมาตรฐานของคนไทยนะคะ เนื้องานก็สวยใช้ได้นะคะ ราคาก็คุยกันได้ค่ะ ไปชมด้วยกันนะคะ มาชมความงามชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นผ้าไหมโฮลนะคะ เป็นโฮลประยุกต์สีฟ้าเข้มนะคะ สวยงามมาก สีฟ้านั้นมองแล้วก็สดชื่นนะคะ ใครที่ชอบสีฟ้าก็ต้องสีนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเจือยที่งดงามผ้าไหมโฮลนั้นก็จะเป็นเส้นตรงเส้นยืนนะคะ ใครใส่ก็จะทำให้หุ่นนั้นดีนะคะ ไม่อ้วน เป็นสีที่สดใสด้วย คนที่ใส่สีสดๆก็จะไม่แก่ด้วยนะคะสำหรับเนื้องานวันนี้สวยนะคะ สายก็เช็คแล้ว ขอบของผ้าไหมนั้นริมก็งดงามด้วย เป็นการทอสอดริมแบบโบราณด้วยนะคะ แล้วก็มีเจือยที่งดงามสีขาว ตัดสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีขาว เนื้องานสวยนะคะ แล้วสีสันนั้นก็สดใสด้วย เป็นสีเคมีนะคะ เป็นสีฟ้าเข้ม มองแล้วก็สบายตานะคะ สำหรับสีฟ้ายิ่งมองยิ่งเย็นสบายตานะคะใครสนใจก็ทักมาอาบน้ำยาเย็บเก็บริมแถมทำนิ่มให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ สวยงามมากผ้าไหมโฮนั้นสามารถใส่ได้ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงคนสูงอายุเลยนะคะ งดงามจริงๆนะคะ ใส่ใครอยากได้ชิ้นนี้ก็ทักมาเลยนะคะ สวยงามค่ะ สีฟ้าดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ ชิ้นที่เห็นนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยาเลยนะคะ ถ้าอาบน้ำยารีดเสร็จแล้วก็จะงดงามมากๆ แล้วก็จะดูแพงด้วยค่ะ งดงามจริงๆนะคะ ก็ดูนะคะว่ามีการทอสอดริมแบบโบราณด้วย เนื้องานก็สวยเงามากเลยสนใจก็ทักมาได้จ้า มาชมความงามในชิ้นที่สองนะคะ เป็นผ้าไหมโฮลประยุกต์สีน้ำตาลออกแดงๆนะคะ คล้ายสีเม็ดมะขามนะคะ เป็นสีคลาสสิกดูสวยนะคะ ในลายนั้นก็จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็จะมีสีเขียวลายเล็กๆเป็นเส้นยืนนะคะ สำหรับผ้าโฮลงดงามมากๆสีแดง สีเขียว สีเหลือง งดงามจริงๆนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาล ซึ่งเป็นท้องผ้านะคะ เนื้องานก็หนาแน่นด้วย ชิ้นนี้สายคัดมาด้วย อาบน้ำยาเย็บเก็บริมส่งฟรีนะคะ ก็จะมีเจือยที่เป็นสีแดงนะคะ ขอบก็จะเป็นสีเหลืองทอง ดูแล้วงดงามทั้งผืนเลยนะคะ ก็จะเป็นผ้าไหมโฮลสีแดงอมส้มนะคะ สีสันก็สดใสเช่นเคยนะคะ สายก็จะชอบอาสีที่สดๆนิดหนึ่ง เพราะว่าผ้าไหมนั้นต้องเน้นสีสดไว้ก่อน ใส่อย่างไรก็สวยนะคะสำหรับผ้าไหม ยิ่งผ้าโฮลนั้นก็จะเป็นเส้นลายตรงจะทำให้เราใส่แล้วไม่อ้วน ผ้าโฮลสีแดงก็สวยนะคะ ใส่แล้วก็จะขับผิวทำให้ผิวสดใสนะคะ ผ้าโฮลนั้นเป็นผ้าโฮลที่ดูมีเสน่ห์เพราะว่าจะมีลายข้างใน มีสีเขียวมีสีแดงมีหลายสีอยู่ในเส้นยืนนะคะ เป็นผ้าโฮลที่ดูงดงามเป็นผ้าโฮลที่ดูมีเสน่ห์นะคะ เจอแดดก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งสีแดงอมส้มใส่แล้วก็จะทำให้ผิวสว่างขึ้นนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ อาบน้ำยาทำนิ่ม คล้ายๆกับสีโอวัลตินนะคะ เป็นสีที่แปลกแล้วก็งดงามนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีแต้มสีชมพู สีเหลืองแล้วก็สีเขียว ทองผ้านั้นก็จะเป็นสีโอวัลตินนะคะ สายก็คิดว่าน่าจะเป็นสีโอวัลตินนะคะ งดงามมากๆอ่าเป็นเนื้องานที่หนาแน่นเช่นกันนะคะ ชิ้นนี้ อ่าเป็นผ้าไหมโฮลประยุกต์นะคะ ใครสนใจชิ้นนี้ก็ทักมา เนื้องานสวยสีสันก็สดใสนะคะ ผ้าไหมโฮลนั้นเป็นผ้าไหมที่สามารถนุ่งได้ตั้งแต่สาวแล้วก็คนมีอายุใส่แล้วก็จะไม่อ้วนด้วยนะคะ มีเนื้องานข้างในเล็กๆ ดูแล้วมีเสน่ห์ ยิ่งโดนแดดก็ยิ่งมีความงดงามนะคะ สนใจก็ทักมาค่ะ อยากได้ทักมานะจ๊ะ อาบน้ำยาเย็บเก็บแล้วเราไม่แก่แน่นอน ใส่ยังไงก็สวยนะคะสำหรับผ้าไหมยิ่งสดใสก็ยิ่งจะทำให้เราสวยเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะ งดงามมากสำหรับชิ้นนี้ เป็นสีหวานๆนะคะ เป็นสีบานเย็น งดงามมากๆค่ะใครสนใจก็ทักมาอาบน้ำยาเย็บทำนิ่มส่งฟรีด้วยนะคะ เนื้องานใช้ได้ สวยงามด้วยนะคะสำหรับสีสัน ผ้าไหมยิ่งสดยิ่งสวยนะคะ เจอแดดก็อาจจะมีความเงานะคะ งดงามมาก สีสันนั้นสดใสมากๆค่ะ สนใจทักมานะจ๊ะ สีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นสีเคมีเป็นผ้าไหมโฮลประยุกต์นะคะ ชิ้นนี้ก็งดงามเช่นกันนะคะ เป็นเส้นยืน ก็จะมีลายเล็กๆ เป็นเส้นยืนงดงามนะคะ ใครที่ชอบสีม่วงก็มีสองสีนะคะ สีนี้ก็จะไม่เหมือนที่ผ่านมานะคะ ลายจะใกล้เคียงกัน สีนั้นก็จะงดงามเช่นกันนะคะ เนื้องานสวยเป็นงานที่ละเอียดนะคะ ราคาก็สมกับเนื้องานไม่แพงจนเกินไป อาบน้ำยาก็จะสวยมากเลยนะคะ ใครที่ชอบสีม่วงก็จัดไปเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็จะมีสีขาว ในลายเส้นยืนเล็กๆนะคะ ใส่แล้วไม่อ้วนแน่นอน เพราะว่าผ้าไหมโฮลนั้นก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ สีม่วงนั้นมีเสน่ห์ลึกลับนะคะ อาบน้ำยาเย็บเก็บริม ทำนิ่มส่งฟรีด้วยนะคะ ชิ้นที่เก้าก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นงานผ้าไหมโฮลนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานโบราณ ซึ่งเป็นงาน นานแล้วนะคะที่ได้มา เพราะว่าเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ สีของนางนั้นจะไม่สดนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้าน แต่ว่าเนื้องานนั้นนิ่มใส่สบายนะคะ สีไม่สดใสแต่ถ้าได้ใช้แล้วก็จะประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะ ชิ้นนี้แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ หายากไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน ชิ้นนี้ก็ขายแค่ สองพันหกร้อย บาท นางจะมีสีสันที่จะไม่ค่อยสดใสนะคะ แต่เนื้องานของนางนั้นนิ่มใส่สบาย เพราะว่าเป็นงานไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ สนใจก็ทักมาราคาแค่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ ไหมบ้านหายากนะคะ ชิ้นนี้การันตีได้เลยว่าเป็นไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาบน้ำยาเย็บเก็บริมส่งฟรี เนื้อนิ่มใส่สบายใส่แล้วจะติดใจถ้าได้ใส่ไหมบ้านค่ะ ใส่แล้วก็จะเย็นด้วยนะคะ สีไม่สดแต่ใส่สบายนะคะ